สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้นะครับ อยากดีดพิณเป็นครับ มื้อนี้นะครับ มารีวิวพิณโปร่งไฟฟ้านะครับเนาะ โปร่งไฟฟ้าไม้ขนุนนะครับ คอเมเปิลนะครับ fingerboard กับยองหลังสิเป็นไม้พอย่อนะครับ ภาคขยายเป็น Fishman นะครับเนาะ ภาคขยาย Fishman นะครับ หัวหนากไม้โมกนะครับ แล้วก็ลูกบิดนะครับ เป็นสีเงินสวยงาม แล้วก็แนวห้อยสายกับสีเงินนะครับ รุ่นนี้ไปไสวะตินะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นจัดสุดใหญ่นะครับเนาะ จัดสุดใหญ่ขอบพระคุณหลายๆนะครับ จากใจถึงพิณโปร่งไฟฟ้า ถึงพิณไฟฟ้าตัวนั้นครับนะครับ ตัวทรงสวยงามตัวนี้เดี๋ยวสิมารีวิวในคลิปต่อไปนะครับ เพิ่นจัดไป 2 ตัวเลยนะครับเนาะ กะนะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ เอายาวนะครับ ใส่ดีเลย์จักหน่อยนะครับเนาะ ใส่ phaser เข้าไปนะครับ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะครับ เบอร์โทรศัพท์หรือว่า ID Line นะครับ อันเดียวกันนะครับ 087 932 2717 นะครับ 087 932 2717 นะครับ กะขอบคุณทุกท่านหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ